สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้นะครับ อากาศเย็นๆเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ประมาณบ่าย 5 โมงนะครับ บ่าย 5 โมงครึ่งนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ งานหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นว่า <laughs> ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ ก็เลยนำท่านผู้ชม มาชมทุเรียนต้นนี้นะครับ ที่ยังไม่เคย <laughs> ออกทีวีเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เคยอัดคลิปนะครับ ยังไม่เคยทำคลิปเลย ก็ได้แต่ ส่องนะครับ กล้องผ่านๆไปนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนมูซันชิงนะครับ มูซันชิงนะครับผม ทุเรียนต้นนี้นะครับ ปลูกมาได้ก็ น่าจะ11 เดือนนะครับ11 เดือนกว่าๆนะครับ ก็เพิ่งมียอดนะครับ ยอดเพิ่งเห็นยอดก็เต็มๆก็ เดือน2 เดือนมานี้แหละครับ แต่เดือนนี้2 เดือนเนี้ยเขาออกต่อยอดตลอดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขานั่งนะครับ นั่งนานเลยนะครับ ปลูกใหม่ๆก็ ประมาณ 70 เซนติเมตรครับเพื่อนๆท่านผู้ชม นี่นะครับ <laughs> ประมาณนี้ 70 เซนนะครับเขาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆอยู่แต่ว่า เป็นยอดเล็กยอดน้อยนะครับ แต่เขาเพิ่งมาโตมาขยับ ยอดที่แตกเต็มๆมันก็2 เดือนนี้แหละครับ2 เดือนนี้แหละ ยอดที่ว่าออกเต็มเลยนะครับ เต็มต้นนะครับ ออกทุกกิ่งทุกก้านนะครับ เพื่อนๆตอนซื้อก็ ต้นพันธุ์ก็ไม่มีให้เลือกนะครับ เขาไม่มีให้เลือกเลยนะครับ ที่ร้านผมก็เห็นแบบนี้ผมก็เอามาเลยนะครับ กิ่งเขาจะออกเป็นสองแขก <laughs> สองแขกนะครับ แต่ก็เป็นข้าง ทั้งสองนะครับ ข้างทั้งสองกิ่งนะครับ แต่ก็เลี้ยงดูไปก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ จะบริหารจัดการยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ ดูเขาก่อนนะครับ ดูใบดูยอดเนี่ย เดือนนี้มาเต็มนะครับ เต็มมากเลยนะครับ แต่มูซันชิงเนี่ย กิ่งเขาจะ กิ่งจะเล็กนะครับ เพื่อนๆ กิ่งเล็กยอดเล็ก แต่มียอดนะครับ เดือนนี้ ความสูงก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะ เมตร 20 เมตร 30ได้นะครับ เนี่ย ประมาณหน้าอกผมนะครับ เอาขึ้นนะครับ เกือบหน้าอกก็ประมาณเมตร 20 30 เซนนะครับ ประมาณนี้ ดูเดือนนี้เขา พุ่งนะครับ ยอดเขาพุ่งตลอดนะครับ ที่เห็นมาเนี่ย2 เดือนนะครับ2 เดือนติดๆเนี่ย เขาไม่หยุดเลยนะครับเขาต่อยอดตลอดต่อตลอดนะครับ เนี่ย ดูยอดนะครับ เพื่อนๆเนี่ยดูยอดใหม่นะครับ เนี่ย ยอดใหม่เขาต่อมามันจะมีรอยนะครับ ยอดเขาพุ่งมาพุ่งมานะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ10ประมาณ20 เซนได้นะครับ ยอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ยอดเขาพุ่งนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมูซันชิง <laughs> แต่ก่อนไม่ไปไหนมาไหน <laughs> อยู่งั้นนะครับ มาวันนี้เขา ถึงเวลา ที่เขาจะต้อง เติบโตแล้วหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็น่าดีใจนะครับ เป็นที่น่าดีใจน่าชื่นใจนะครับ เพื่อนๆผมเพิ่งเห็นมูซันชิงเนี่ย <laughs> แตกยอด <laughs> เต็มต้นนะครับ ได้ยินว่ามูซันชิงเนี่ย ทนมากนะครับมีความอดทนสูงนะครับ เพื่อนๆ ก็ ปลูกก็ ใบเหลืองๆนะครับ ใบเหลืองๆเล็กๆนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆ แล้วก็นั่งอยู่งั้นนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ แต่พอเข้าเดือนที่ 9 9 10 11เนี่ยมา3 เดือนเนี่ยเขาเริ่มมียอดแล้วก็มาพึ่งมาพุ่งเต็มที่ก็เดือนนี้นะครับ พุ่งตลอดนะครับเพื่อนๆสำหรับ เย็นวันนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ทำงานมาเหนื่อยๆก็นำท่านผู้ชมมาชมมูซันชิง ที่มันแตกยอดนะครับ ดูกันต่อไปนะครับผม ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม คนเกษตรมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ